เซนจูรี่ฉันจะถล่มให้เละเลย ฉันถามว่าเมื่อไหร่ standee ของฉันจะเสร็จ มานี่ซีบริส หลอดมานี่ stand ฉันอยู่ไหน
เดี๋ยวเสร็จแล้วแม่มีหน้าค่ะ
stand ฉันอยู่ไหน
แม่ยังไม่
ทำไมมีแค่เฟรมกับโดม
แม่ยังไม่ได้เซ็นสัญญา
ฉันจะ มึงไปกางสัญญาดูว่ากูเป็นพรีเซนเตอร์เซนจูรี่คลินิกไหม
แม่มาเซ็นแล้วเหรอคะ
เซ็นแล้วค่ะ อยู่ไหนทำไมมีแค่โดม
เดี๋ยวมานะคะแม่เดี๋ยวตามมาเร็วๆนี้
แล้วทำไมมีแค่เฟรม ของฉันอยู่ไหน
เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายค่ะแม่
ฟังนะ ถ้าไม่มีของฉันรอบหน้า เซนจูรี่ฉันจะถล่มให้เละเลย
โอ๊ยแม่
เจอแน่
แม่อย่าเลย ว่าอีประจันฉุนแล้วตรงนี้เห็นไหมเป็นชมพู
โอ้ไหนไหนป้าจ๋าอยู่ไหน
เนี่ยรอยชมพูเนี่ยประจันนี่ไงแดงๆอะไรอีชม
ไหน อุ้ยสงสารน้องดอก
อีประจัน หนูมีคลิปอยู่
สงสารน้องอ่ะ
น้องโด่งโด่ง56โอ้ย
เอ้ยแซ่บนัว